ผู้ใดคิดสิเลี้ยงตั๊กแตนได้อพี่น้อง ผู้ใดคิดสิเลี้ยงตั๊กแตน ต้องมีหญ้าไว้ให้มันเด้อพี่น้องเด้อ ต้องมีแหล่งอาหารให้มันของผมนี่มีต้นกล้วยครับมีหญ้าเนเปียครับ ตอนนี้บางหลายแล้วครับ ตัดให้มันทุกมือครับมันกินเก่งมือละ3 รอบผมได้พี่น้องครับ กล้วยผมก็บ่หน่อยได้ครับเป็นสวนกล้วยกับสวนหญ้าเนเปียครับ ปลูกไว้สำหรับ ให้หนูครับ ให้หนูให้ตั๊กแตน นะครับ ตัดปลายให้มันครับ กินดีครับพี่น้องหญ้าเนเปียนี่กินหลาย มากคักนี่คือหญ้าเนเปีย สุดยอดครับครับ หญ้าสำหรับให้ตั๊กแตนครับ มีหญ้าเนเปียกับ ใบกล้วยครับพี่น้อง ให้เต็มรถซาเล้งนะพี่น้อง3 เทื่อครับเช้าเที่ยงแลง ซ้ำเลี้ยงงัวตัวหนึ่งพี่น้องครับ ซ้ำเลี้ยงงัวตัวหนึ่งเลยกินเก่งครับครับ หญ้าเนเปียจนบางแล้วครับ ต้องปลูกไม้แล้วพี่น้องครับบ่พ่อซ้ำนี่ครับ นี่ครับหลังจากเอามาให้พี่น้องจับ กิน สบลบเลยครับ หญ้าเนเปียนี่กินดีครับ กินดีกว่า ล่ำกล้วยครับ นี่ครับเห็นบ่ครับ มีแต่ตั๊กแตนได้พี่น้อง กินครับ กินเก่งแห้งครับ